นี่ก็ขึ้นมาคันที่ 3 นะครับ ได้อยู่อำเภอเนินมะปรางแล้วนะครับ แล้วก็สิไปแยกระบบให้นะครับ ที่เฮาไม่เคยมาเฮ็ดไว้นะครับ 50 แรงต่อนะครับ นี่ก็เป็น <laughs> โบราณในจังหวะนะครับ 3408 นะครับ รถเพิ่นบ่มีคันดันนะครับ บัดนี้เพิ่นมาแปลงใหม่นะครับ ตัวนี้
เขาปูพาแล้วก็
กระบอกใหญ่ๆ ไปเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับเด้อนี่ รุ่นนี้บ่มีด้ามดึงนะครับ <laughs> ก็เชิญ รุ่นนี้บ่มีด้ามดึง <laughs> รุ่นแบบไหน เอาไม้ไผ่บ่เด้อ โอ้ คิดเอา <laughs> รุ่นบ่มีด้าม <laughs> โอ้ คิดใหม่ไปเรื่อยไป นี่ครับ นะครับ ของเพิ่นเอามาแปลงเป็นใบดัน แล้วก็ติดเครื่องยกมันนะครับ ต้องใช้ความชำนาญนะครับเด้อ จักหน่อย รุ่นใหม่คือกันนะครับ รถเพิ่นก็รุ่นใหม่ รุ่นบ่มีหลังคา เพิ่นเอาไปฉีดอันบักอันนั้นล่ะวะ บักม่วงล่ะวะ แถวนี้เพิ่นเฮ็ดบักม่วงหลายนะครับ
มาแล้ว เอาเพชรคุณท่านขุด เพิ่นมีของดีนี่เอง บอกกันเลย โอ้ ให้กันขุดก่อน
โอ้ สั่งมาตั้งเป็นเดือนแล้ว
เดือนกว่าพ่อ บ่แม่นเป็นเดือนเด้ <laughs> เป็นเดือน เดือนกว่า
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
แม่น กว่ามันจะได้ขึ้นมาเนาะ
ว่าแต่สิได้ก่อนประมาณวันที่ 15
ครับ มัน งานมันหลายนำ แล้วมันต้องรอรอบเนาะ มาขึ้นมาเหนือมันต้องรอรอบ เก็บงานทางภาคอีสานก็บ่ทันเบิดดอกครับ มันก็ต้องขึ้นมาเหนือให้พอแล้ว ตัวนี้ เราลงไปนี่นะครับ ก็สิไปอุดร
หลายอยู่บ่
โอ้ หลายครับพ่อ หลายกว่าถ้วยอยู่วัดพุ้นนะ <laughs> ออเดอร์ก็ได้ เฮาก็เฮ็ด แต่ว่าดีอยู่ เฮาผลิตได้เร็วขึ้น เพิ่มลูกน้องขึ้นมาอีก เพิ่มหน่วยผลิตขึ้นมาอีก ซุมส่งบ่ทันเลยเหรอเดี๋ยวนี้
ตอนนั้นมีหลายเจ้าเนาะ ตรงเล็กๆ นี่
คนส่งบ่ทันเลย เพราะว่ามันนั่นไกลเนาะ เฮาเดินทางเนาะ แต่ลองใกล้ๆ ของเบียง <laughs> คราวเดียวแหละ นี่แหละ กลับไปก็ไปพักอยู่มื้อหนึ่ง แล้วยามแลงก็ขึ้นของอีก รอบนี้ก็สิไปหนองหาน บ้านดุง
สามครับ
คำม่วง ห้าคันเลยนะครับ สามบ่ได้ครับ
บ่ได้นะครับ เพราะว่ามีคนหนีแท็กไปพร้อมนะครับ
ฮะ
มีคนหนีไปเที่ยวพร้อมนะครับ
บ่หนีเด้อ
บ่หนียังไงไปอยู่อะ
บ่ไปดอก แล้วแต่ผู้ไปส่งแล้วบ่ไปนำเด้อ เดี๋ยวค่อยถ้าเบิ่งพี่น้อง รถก็เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ เพิ่นบ่ใส่หลังคานะครับเด้อ ที่ได้เลียนแบบ นี่พี่น้องผู้ใดอยากได้เปิดประทุนเฮ็ดได้คือกันนะครับเด้อ หมู่นั้นมันเชยไปแล้วครับ เฮาต้องเอารถรุ่นใหม่แบบนี้ เออ นี่แหละ มัน
เดี๋ยวสิต่อหลังคาออกมาจากเสานี่ล่ะลงไป
แบบนี้แหละพอดีแล้ว มันค่อยบ่ฮ้อน เวลาฝนตกก็พอดีได้ซุ่ม
สิใส่แสลมก็เอาซื่อๆแล้วใส่แสลม
ๆครับ เออ นั่นล่ะ ใบตองกล้วยก็หลายดอก เอาไผ่หญ้าหมู่นั่น เอาโลด เออ เขาเฮ็ดคือคนอื่นบ่ดีเด้ ต้องเฮ็ดแบบบ่คือคนอื่น แต่ว่าไผ่หญ้าก็แปลกดีเด้อล่ะนี่นะครับ L3408 นะครับ เป็นรถรุ่นใหม่บ่มีหลังคานะครับ <laughs> นี่ครับ สุดยอดนะครับ <coughs> คุณเอาไปวัดรถหกล้อเลยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งรถหกล้อ สั่งเป็นเดือนแล้วนะครับพ่อเรา เบิ่งรถหกล้อเราก็สูงนะครับ นี่ครับ รถหกล้อนะครับ สูงนะครับ รถ 3 เมตร น่าจะ3 เมตร 50 ได้นะครับ ตัวนี้ พุ่นเลยฮอดหลังคาพุ่น <laughs> เลยฮอดโรงจอดรถ <laughs> สุดไป โยกอีกแล้ว สุดแล้ว เออ พอ นั่นแหละ ถ้าอยากให้สูงกว่านี้ก็ยืดคอไปอีก นั่นแหละ ตอนนี้เขาตั้งให้มันอยู่ในที่สุด เพื่อว่าให้มันแข็งแรงที่สุดนะ เอาไว้ ถ้าส่ำนี้ก็พอแล้ว มัน เออ ครับ เอาลองแหย่ดาก เอาลองแหย่ดาก เออ
อันนี้เทบ่ฮอดนาอยู่นี่เนาะ เทครับ
นี่ ส่ำนี้ก็เทได้เบิดทุกหม่องเพราะ นั่นล่ะ พุ่น ว้า สวยหรูเลยนะครับ
อ๋อ มันสิย้อนลงอีก
ครับ
สิได้ดึง สิได้ยืดเอาอีกนิดหน่อย
เบิ่งเอา เบิ่งหน้างานเพราะ พุ่นน่ะ มันบ่ได้ยืดดอก กูสิไปยืดให้หยังอีก ส่ำนี้ล่ะพอดีแล้ว
เทข้างนะ
เทข้างก็ได้คือเก่าพ่อ ได้เบิดเลยนี่ รถไถอยู่ต่ำนี่ เนี่ย อันนั้นมันอยู่สูง มันยังสูงเนาะ อันนี้ตอนนี้รถไถยืนอยู่ต่ำนะครับ แต่ว่ารถนั้นมันยืนอยู่สูง บ่ต้องยืดออกไปอีกดอก เอาส่ำนี้ล่ะ มันค่อยแข็งแรง ตัวนี้นะครับ 3 4 เราก็ติดได้ให้ได้นะครับ สวยงามด้วยนะครับ อยู่เนินมะปรางพิษณุโลกนะครับมัน นั่นแหละ เนี่ย จังหวะวางกะกองง่ายพร้อมนะครับ มันอยู่ต่ำ เนี่ย อยู่ต่ำแล้วเราบ่ต้องดึงเชือกหลาย เราบ่ต้องดึงสูงนะ ดึงเชือกดึงหยัง ก็คือว่าเราดึงน้อยเดียวมันก็ถึง เฮ็ดเป็นหกหูพร้อม นี่รุ่นใหม่แข็งแรงนะครับ
โอ้ ต้องลองนะครับ
เบิ่งทุกมื้อเอาโลดติ เบิ่งจนรู้เลยเห็นบ่ เบิ่งทุกมื้อ เออ เบิ่งจนจำรถหกล้อ รถคันนี้ได้แล้วติ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮานะครับ ไปพ้อกันอยู่พุ้นละ บ้านดุงกันต่อเลยนะครับ อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อ น่าจะเป็นมื้ออื่นยามแลงออกเดินทางนะครับ ไปบ้านดุง ไปพุ้นหนองหาน หนองวัวซอนะครับ มื้ออื่นยามแลง ห้าคันรวดนะครับ คูโบต้าล้วนๆ เลยนะครับ นี่ เอาไปใช้งานนะครับ รถรุ่นใหม่ไม่มีหลังคานะครับ <laughs>